ตัวนี้ได้แล้วกำไรแล้ว
อืม
ต้นน่าเล่นมาก
สวยพี่สวยพี่ใหม่ดิ ว้า นั่นไงบอกแล้วบอกแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยหลุดได้ไงวะเนาะ อุ้ย
ใหญ่อยู่วะ
เออ ปลาช่อนไหม
ปลาช่อนมันกัดแค่ขาได้แค่
โอ้ยผมว่าอยู่มันมีอะไรตามพี่มาอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ย ฟุบเลยอะ
เห็นแม่งกัดไปตรงเบ็ดไม่โดนไม่โดนไม่กัดโดนเหยื่อไม่โดน ว่าแล้ว
ว่าอยู่วะมีอะไรตามมาอยู่โอ้ยอีกแล้ววะ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหยื่อมดี
มันแมนแล้วสินะมันแมนปลาช่อนแล้วสินะ
วัวไม่ใช่ปลาช่อนแล้ววะ เดี๋ยวกูเจอกูเต็มน้ำแน่ดอกนี้
มีล้อรถนะพี่ ของชอบเลยเนี่ยมีล้อรถ
ไม่หรอกเรา
อืม มันก็น่าจะมีตัวอยู่ ตรงอย่างเงี้ย มันรกอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่รกนะ นั่นไงพี่ผมบอกแล้วโอ้โห มันกัดจริงๆผมบอกแล้ว ไงพี่ผมบอกแล้วโอ้โห มันกัดจริงๆผมบอกแล้ว มันจะไม่ใช่ตัวเหี้ยหรอตัวปลานี่แหละ โอ้ยโดนเหยื่ออีกแล้วพี่มันโดนเหยื่อพี่อีกแล้ว ทำไมวะนะ
เนี่ย
โห
หาทุกคนรอข้าม ตัวไม่เหงาเลยนะบ้า
ใช่ไหม ใช่ไหม โหดูดเลยเหรอ ดูดเลยอ่ะ ตัวที่ต้องการก็ใช้แบบนี้เหรอ
แต่ก็ที่ได้เลยก็ ไอ้นี่เลยที่ต้องกา ไม่เอาใหญ่กว่านี้หน่อย
ดูขนาด
เดี๋ยวขั้นหัก
ชะดอน
เรามาหาชัดดอน อุ้ยดีอะ แจ๋วเลย เรามาเทสเหยื่อเฉยตัวใหญ่ไม่ต้องตัวใหญ่ให้ลำนู้นเขาเล่นไป เราไม่ถนัดตัวใหญ่ พูดง่ายๆคือเราหาไม่เป็น
เฮ้ยมันตามมาถูดเลยนะเมื่อกี้นี่
มีหลายตัวนั่นแหละ
หลายตัวอยู่ใช่เนี่ย
เอ้ย
เข้าบ่อตายอีกแล้วอ่ะ
อะ
เข้าบ่อตาเลยเนี่ย
เราตาเลยเหรอ โอ้ รอแต่เช้าเลย
ข้างทางด่วนเลย
ข้างทางด่วนเลยนี่เหยื่อตัวใหม่ เอ้ยอยากกินขา จุ้ง จุ้งบอยเทพปล่อยไม่ได้เลย นะครับ ไอชาดอน ตัวถึงโลเปล่าวะ ตัวไม่ถึงโลหรอกมั้ง นี่ครับกับคลองบางมดนะครับข้างด่วนพระราม2ตัวนี้ก็เป็นเบ็ด 6O ไซส์นี้กำลังมันเลยมาหาไซส์นี้อยู่แหละ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมกับ PE บอยเทพสตอง PE 3นะครับสายหน้า40 ปอนด์เล็กๆเล่นมันๆตีสคริปต์มันๆแต่ ก็เหยื่อตัวมันสั้นนะแนะนำให้ใส่สลิงหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันอมเข้าไปมิดแล้วมันกัดช็อคขาดแล้วเราเล่นช็อคเล็กให้มันเข้าลึกๆไม่พัน โอเค จุ้งฝากไว้ด้วยครับผม กินจุ้งน้องไอ้จอร์ด โอเคถ่ายภาพนิ่งหน่อย เอาไว้อวดเจ้า ตัวนี้ก็ไม่บาดเจ็บมากเราจะปล่อยไว้ครับมันช่วงเช้าถ้าเรายังเอาไว้อยู่เดี๋ยวมันจะตายก่อนครับเอาไปกินแล้วก็ไม่อร่อยปล่อยดีกว่านะปล่อยบ้างตกบ้างตัวไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเคขอให้รู้ว่าเรามา test เหยื่อเฉย ไปนะพ่อหนุ่มไป ขอบใจมาก นี่ จุ้ง คือความพิเศษของตัวนี้คือเนี่ยที่เราทำมาใหม่ เราต้องไอเหยื่อยางทุกรุ่นที่มีกันอยู่ตอนนี้มันจะขาดง่ายปากมันจะฉีกง่าย บอยเทพก็เลยดีไซน์ขึ้นมาเป็น เพจเลยครับเพจที่ใส่นี่แล้วก็เบ็ดเกี่ยวสปิดลิงถ้าปลากัดเสร็จชุบเบ็ดหลุดออกจากตัวเหยื่อมันจะมาคู่กับเพจตัวนี้มันจะดึงเพจมันจะไม่ดึงตัวเหยื่อให้มันฉีกขาดนี่คือความพิเศษของมันที่สคริปต์ได้ไกล เบ็ด6 โอสวยงามนะครับจุ้งครับ จุ้งบอยเทพโอเคดูตัวต่อไป ตกใจเลย พายออกไปข้างนอกนู่นเลยอ่ะ พายออกไปถึงนู่นเลยอ่ะ พายออกไปข้างนอกนู่นเลยอ่ะ
โอ้โห
พายทุกวันเลย
ยากยาก ยากยากเรื่องอะไรพี่
นั่นไง
อุ้ย
ดูหน่อยก็ไม่ได้
อุ้ย
ดูหน่อยก็ไม่ได้
หมายมันใช่เหรอ หมายมันใช่เหรอพี่
ต้น กัดแน่นเลยนะต้น โอ้โหเปลี่ยนไม้พอดีเลย
จังหวะที่มันหลบเรือป้าพอดี
ก็ไอ้เรือไปด้วยแล้วมันก็ขึ้น จำไม่ได้หรอกออกมาแล้วทีนี้
ทำไมวะน่า
แล้วมันชอบกัดจังหวะที่เรามีอะไร แปลกอยู่แล้วแหละ
เอานี่เลยพี่ ทำไมวะนะ โยน นั่นไงพี่โอ้ย
เรือเบรกไม่อยู่ มึงเอาปลาแล้วมั้ง
พุ่งไปข้างหน้าพี่พุ่งไปข้างหน้า โอ้ย
เดี๋ยวดิ ไอ้เจ้าวันนี้แปลกนะปลาช่อนไม่กัดพี่นะกัดนี่หว่านะแต่พี่เอาไม่ได้นะ กัดสองตัว ก็กัด มันก็กัด
ปลาอะไรวะพี่
ช่อนไง
<laughs> ตัวมันน้อยจังวะ พี่มันกัดได้ไงวะโอ้ตัวเล็กขนาดนั้นหลุดพอดี
กัดได้ไงวะ
เฮีย
เสียนปลาช่อนนึกว่าจะไม่ได้ปลาช่อนนะไอ้ต้อม
ดีนะยังมีเวลาถ่ายรูปไปด้วยนี่ทั้งไปทั้งถ่ายแล้ว ยังไงเนี่ย
แน่นอนที่ผายเลย โอ้ยปลาช่อนนี่ ไปไหนแล้ววะต้อม
ลงไปในช่องนี้เลย
มันคงอยากไปอยู่บ้านอยู่กรุงเทพนะ ไปโอเค
โอเค
ใหญ่นะใหญ่ ไอจอนตัวเท่าเหยื่อเลย
เห็นอยู่ เห็นตอนกัดเห็นตอนมัดอยู่โอเคโอเค ฝากไว้ด้วยครับตัวใหม่จุ้งจุ้งจุ้
ไป จุ้งจุ้งจุ้งไปต่อครับ
ง
มันจะต้องกัดกับพวกที่มาด้วย แต้มมันก็จะว่า
ตอนนี้คือรักทุเลมากเลยครับ เป็นทั้งไตเป็นทั้งตากล้องครับตอนนี้ครับ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ไม่เห็นตอนกัดนะครับแต่เห็นตอนวัดอยู่ มันเรียวเอ้าทำไมมัน เอาไปใส่ในเรือเอาใส่ในเรือให้หมดเอาใส่ในเรือให้หมดได้อีกแล้วครับพี่ผมยังไม่ได้ตัดช็อตเลยนะพี่
แต้มที่6โอ้ยเกมกระจาย
พี่หมาจะกัดพี่แล้ว
โอ้ยต้องเอา
เดี๋ยวถอยเรือก่อนโอ้ทุลักทุเลน่าดูเลยครับตอนนี้ทั้งพายทั้งเอา
โอเคนะไม่ต้องถ่ายรูปนะ
สุดยอดสุดยอดนะ จุ้งจุ้ง
จุ้งจุ้ง
ดูผมด้วยพี่ตอนนี้ ลุ้นตัวต่อไปครับโอ้ยังไม่ตัดช็อตเลยเมื่อกี้ได้ตัวที่2เพิ่มขึ้นมาแล้วแน่นอนจริงไอ้จุ้งหมาทั้งชะโดหมาทั้ง